เฮ้ยโก้โอ้โหเพิ่งกลับมาจากบุรีรัมย์เหรอ
ใช่เพิ่งถึงหมาดๆเลย
โหหน้าโทรมเลยเนี่ยขับรถเหนื่อย
แน่นอนตื่นตี 3เพื่อไปหาลูกค้าเพื่อนำรถไปส่งให้ถึงที่บ้าน
โอ้โห
นี่เลยเพิ่งกลับมาถึงโชว์รูม
มาทำอะไร
ผมมาเตรียมรถส่งมอบพรุ่งนี้อีก
คันไหนอ่ะ
คันนี้เลยครับผมนี่คันนี้ไปส่งต่อที่จังหวัดระยองนะครับผม
นี่เพิ่งกลับมาพรุ่งนี้ไประยองต่อ
แน่นอนผมบอกแล้วว่าสโลแกนมิตซู JMC ส่งมอบรถทั่วไทยนะครับนะ
ส่งตรงถึงบ้าน
ส่งจอดดังเอียดอย่างนี้เลยเบรกเอียดเลยโธ่ มาครับและมาพบกับคันนี้เลยดีกว่าครับผมนี่ Xpander Cross นะครับสายปอร์ตนี่เห็นไหมบอกแล้วครั้งที่แล้วสายครอบครัวมี rack หลังคาครั้งนี้สายสปอร์ตมาเลยจัดเต็มเลยครับกับชุดแต่ง Sport Rider นะครับผมนี่ Sport Rider V3 นะครับพร้อมด้วยกระจังหน้า Optimus นี่ เป็นไง นี่ออกแนวสปอร์ตของแท้นะครับที่สำคัญไม่พอกล้อง 360 องศาตรงนี้ก็มาด้วย ความคุณจะหล่ออย่างเดียวไม่ได้ความปลอดภัยคุณต้องมี กล้อง 360 ของเรานะครับสามารถบันทึกภาพรอบคันขณะเดินทางได้ด้วยวันนี้ก็ไปเปิดให้ลูกค้าดูเลย ที่ไปส่งมอบที่บุรีรัมย์นี่พี่ดูเลยผมออกตี 3เห็นภาพรอบคันขณะวิ่งได้เลยนะครับผม มา คันนี้เป็นสีเทาดำก็เป็นสียอดนิยมอีกสีหนึ่งนะแม็กของรุ่นนี้เป็นแม็กขอบ 17 และตรงนี้คือไฮไลท์ของรุ่น HEV นะครับกระจังหน้าเปลี่ยนเฮ้ย เขาจะรู้ได้ไงว่าเราขับ EV นี่ครับผมโลโก้ของเขามีสีฟ้าแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านข้างประตูมีโลโก้ EV ให้ด้วยแบบนี้ คันนี้เน้นสาย clean สายหรูนะครับ
ทำยังไงที่เรียกว่าเครน
นี่เลยเห็นไหมเบ้ามือปีกนก นี่เบ้ามือปีกนกเนี่ยนี่ลูกค้าทักมาเลยว่าพี่อยากได้แบบนี้ก็มีไหม พี่นี่มัน JMC
อะไรที่เราไม่มี
มันก็คือไม่มี หาให้ได้เสมอก็จัดไปเลยครับผมเบ้ามือปีกนกแบบสีโครเมียมรับกับมือจับและก็คิ้วขอบประตูพอดีเป๊ะ
เฮ้ยคลีนจริงคลีนหรูดูแพง
แน่นอนนะครับคิ้วกันสาดติดตั้งเรียบร้อยพร้อมกับฟิล์มเซรามิกนะครับยี่ห้อ Ultimate Nano รับประกันให้ 10 ปีอีกต่างหาก ก็บอกเลยว่าขับเดินทางไกลๆไม่ร้อนนะครับผมเพราะว่าเขากรอง UV แล้วก็สะท้อนความร้อนในตัวด้วย มาดูภายในกันดีกว่า เปรมนี่ครับผมสำหรับภายในเราปูด้วยพรม VIP 7D พร้อมไวนิลดักฝุ่นให้อีก หลายคนถามว่าไวนิลคือตัวไหนและดียังไงนี่ผมบอกเลยว่าตัวนี้มีไว้กรองฝุ่นหรือดักฝุ่นนะครับวิธีการทำความสะอาดเขาปุ๊บ นี่เคาะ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 
ไหนขอท่าเคาะหน่อย
เคาะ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 แบบนี้แล้วเราก็เก็บครับผม นี่ติดตั้งง่ายแป๊กแป๊ก แค่นี้ และภายในนะครับผมนี่เห็นไหมครับเรามีจอ Android ขนาด 10 นิ้วให้นี่คือแอปพลิเคชันของกล้องรอบคัน มาดูกัน นี่เราสามารถที่จะเปิดดูกล้องรอบคันแบบนี้ได้นะครับพร้อม เลือกดูไฟล์ย้อนหลังได้ด้วย แบบนี้ นี่ครับผม
นี่รู้หมดเลยนะเนี่ยว่าตอนนี้ไปไหนทำอะไรอยู่เนี่ย
ภาพไฟ ถั่วต้มนี่เพราะฉะนั้นนะครับรถคันนี้บอกเลยนะครับผมว่าถ้าใช้แล้วเดี๋ยวผมบอกให้ว่าปุ่มลบไฟล์อยู่ตรงไหนนะฮะ
โอ้โห
<laughs> โอเค นอกจากฟังก์ชันกล้องรอบคันนะครับที่ติดตั้งพร้อมกับจอหน้า Android นี้ ยังมีในส่วนของ Google Chrome นะครับสามารถ search หาข้อมูลจากหน้าจอนี้ได้เลย หรือเป็นแอปพลิเคชัน YouTube นะครับรวมถึง Google Map ก็มีให้เรียบร้อย ที่สำคัญนะครับ จอของเรานี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สายได้ด้วย
โอ้โห
เพียงแค่เชื่อมต่อบลูทูธปั๊บนี่แล้วเราก็ใช้แอปพลิเคชันนี้ ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay หรือ Android Auto นะครับ เพียงแค่บลูทูธกับจอของเขา เขาจะเชื่อมเข้าหน้าจอได้ทันทีเลย นี่ก็เราสามารถที่จะเปิด Google Map ผ่านมือถือแล้วก็เด้งขึ้นหน้าจอได้เลย
โอ้โหจริงๆพี่ชอบมากต้องการมากเทคโนโลยีนี้ไอ้น้องเองแถมหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับผม น้องแถมให้พี่ทั้งเซ็ตเลย
โอ้โหดีมากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
และตรงส่วนนี้นะครับผมก็จะเป็นหน้าจอกะระยะของเกียร์ถอยนะครับ นี่เขาเกียร์ถอยปั๊บนี่เขาจะบอกระยะและมีเสียงแจ้งเตือนให้แบบนี้ทันทีเพื่อให้การถอยของเรานั้นเป็นไปได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วย
โอ้โหเยี่ยมเมื่อกี้พี่ได้ยินทั้งเสียง
และมีทั้งแสงที่บอกตัวเลขแบบเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับ
โอ้โห
ไปชมต่อกันที่ความสวยด้านท้ายกันบ้าง และในส่วนของด้านท้ายของรถ Xpander Cross HEV คันนี้นะครับ เราได้ติดตั้งสเกิร์ตนี่เห็นไหมยอดนิยมมาอีกแล้ว ท่อคู่แบบเหลี่ยม ยังไงก็เป็นอมตะนิรันดร์การตลอดนะครับผมสำหรับชุดแต่งนี้ของเขา นี่แล้วก็เซ็นเซอร์ถอย 4 จุดติดตั้งให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ ความหล่อมาครบความปลอดภัยก็มีมาให้ด้วย นี่มาเปิดภายในกันสักนิดหนึ่งประตูท้ายแบบไฮดรอลิกนะครับ
เฮ้ย
สัมผัสเบาๆ ดันขึ้นนิดเดียวเขาขึ้นปื๊ดอย่างนี้เลยนะครับ
แล้วถ้าดันแรงๆอ่ะ
ดันเบาสิดันเบาๆสิ
อ๋อ อ๋อโอเค
นะแล้วเวลาปิดนะครับจกไปตรงนี้ก่อนเลยอันดับแรกแล้วก็ปิดปุ๊บ
โอ้โห
นี่
เฮ้ยมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โห เปิดปุ๊บนี่ หลายคนสงสัยคิดว่าเป็นประตูท้ายไฟฟ้าไม่ใช่ครับ อันนี้เป็นแบบไฮดรอลิกนะครับผม
อ่า
ภายในด้านหลังแถว 3 นะครับ เราปูพรมให้ถึงแถวที่ 3 ด้านหลังนี้เลยก็สามารถที่จะวางของหรือวางสัมภาระได้ด้วย เป็นไงครับ บอกแล้วว่าออกรถกับ JMC ไม่ยอมให้ลูกค้าขับเดิมๆแน่นอน ถ้าลูกค้าต้องแต่งสักนิดนึงอ่ะ ไหนๆก็มาถึงมือ JMC แล้วไม่แต่งไม่ได้นะครับผม นี่ก็คืออีกหนึ่งคันนะครับที่เราจัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้าของเราFC จากจังหวัดระยองนะครับ และสำหรับน้องคันนี้นะครับผมค่าตัวรถเขาอยู่ที่ 946,000 บาทนะครับ เป็นสีเทาดำนี่คือสีของเขาโดยแท้ทรูนะครับผมโปรโมชั่นของเราตอนนี้นะครับ ดาวเริ่มต้นเพียง 39,000 บาท หรือรับดอกเบี้ยพิเศษ 0% 4 ปี พร้อมแต่งให้จัดเต็มทั้งคันเลย ใครที่ชอบสไตล์นี้ก็แคปหน้าจอมาเลยครับผม แล้วก็ inbox มาหาพวกเรานะครับว่าพี่ชอบสไตล์นี้พี่ชอบแบบนี้เดี๋ยวผมเสิร์ฟโปรโมชั่นดีๆให้กับลูกค้าเองนี่ฝากไว้กับเจ้ารถคันนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ